สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูยอดฮิตในประเทศสวีเดนนะคะ นั่นก็คือ Lasagne นะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยก็คือแผ่น Lasagne นะคะ คล้ายๆพาสต้า แผ่นพาสต้า เส้นพาสต้านะคะ แต่อันนี้จะเป็นแผ่นนะคะ อย่างที่เห็นในรูปภาพนะคะ แล้วก็เนื้อบดสำหรับคนทานเนื้อนะคะ ก็คือเราเอาเนื้อบดเนี่ยมาทำเป็นซอสเนื้อนะคะ เหมือนซอสเนื้อที่ทำไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ซอสเนื้อสำหรับทานกับพาสต้าหรือว่าทำเมนู Lasagne ก็ได้นะคะ ส่วนส่วนผสมที่จะใช้ในการทำซอสเนื้อก็สามารถดัดแปลงเองได้นะคะ ในวันนี้เราก็จะใส่เห็ดไปด้วยนะคะ เห็ดจากคลิปเก็บเห็ดเมื่อวานนะคะ ในส่วนของซอสเนื้อเราก็จะหั่นหอมใหญ่กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกหวานนะคะ แล้วก็เห็ดกับพาชิเลียมีหน่อยนึงนะคะ เราจะหั่นทุกอย่างที่เป็นผักให้เป็นชิ้นเล็กประมาณลูกเต๋านะคะ หรือเล็กแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เอามาผัดนะคะใส่น้ำมันในกระทะเราก็จะเริ่มด้วยการผัดหอมใหญ่กับกระเทียมก่อนนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ จะเปิดพัดลมดูดควันนะคะ เราก็จะผัดให้หอมกับกระเทียมหอมนะคะ หอมแล้วนะคะ ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ เนื้อบดนะคะ เนื้อวัวนะ เสร็จแล้วเราก็ผัดนะคะ ผัดจนเนื้อเริ่มสุกนะคะต่อไปนะคะ นี่ค่ะ พริกเห็ด แล้วก็พาชิเลียที่ได้มาหน่อยนึงนะคะ น้อยนิด <laughs> น้องกวางกินหมดแล้วนะคะ กวางป่า แบบหยาบนะคะ มะเขือเทศแบบนี้ พริกไทยดำ พริกไทยดำตำเองอร่อยกว่า วันนี้เราไม่มีรสดีน้ำนะคะ วันนี้ใช้รสดีก้อนนะคะ รสผักค่ะ เนื้อไม่มี มีแต่ไก่กับผัก ผงพริกหวานนะคะ ปาปริกา เดี๋ยวหรี่พัดลมก่อนเสียงดังมากเลย ผงพริกหวานใส่ให้หอมให้ได้สีนะคะ มันไม่เผ็ด เดี๋ยวความเผ็ดเราจะใช้สีราชา ทิมหยานนะคะ ใส่ให้หอมนะคะ คนสวีเดนนิยมมากนะคะ นำมาใช้ทำกับข้าว ทิมหยาน เมนูร้อนนะคะ เมนูต้ม เมนูตุ๋น หมักเนื้อ อะไรอย่างเงี้ย หมักไก่ สารพัดเลยได้หมด ต่อไปพาชีเลียแบบแห้งนะคะ หรือว่าพาสลีย์ที่ใส่ไปเมื่อกี้นะคะ พอดีว่ามันมีน้อย เราก็ใช้ผงเพิ่มเข้าไป แล้วก็ออริกาโนนะคะ ใส่ให้หอม เกลือนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเขย่านิดนึง บางทีน้ำมันอยู่บนผิวนะคะ ถ้าไม่เขย่าก่อนเทก็จะออกมาแต่น้ำใสๆ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยศรีราชา คนสักนิดนึง เร่งไฟสูงเลยนะคะ เดี๋ยวพอเขาเดือดเราจะปิดฝาให้เดือดเบาๆไปสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เราจะใช้หม้อในการทำซอสขาวนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเบชาเมลซอสนะคะ เบชาเมลซอสก็เป็นซอสสีขาวที่ทำจากนมและครีมนะคะ เป็นซอส เป็นฐานของซอสหลายๆซอสนะคะ อย่างเช่นซอสไวน์ขาว ซอสพริกไทย ซอสสีน้ำตาลที่เขาเรียกว่า brun sauce ซอสหลายๆอย่างนะคะ ก็จะมีฐานซอสมาซอสมาจากซอสเบชาเมลที่เราจะทำนะคะ เราจะใส่นมกับครีมอย่างละครึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตวงไปแล้วก็ดูในหม้อไปด้วยนะคะว่ามากน้อยแค่ไหนเนาะ หนึ่ง สอง สาม ไม่น่าจะพอนะ สี่ ห้า ครีมใส่หมดเลยนะคะ เออครีมห้านมสองเป็นแปดละ ใส่นมไป เอ้ยเดี๋ยวนะ ครีมห้านมสามเออใช่แล้วเป็นแปดบวกนมอีกหนึ่งเป็นเก้าเนาะ น่าจะพอแล้วนะคะเก้าเดซิลิตร น้ำเปล่ากับ แป้งข้าวโพดนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอซอส เอ่อนมเนี่ยมันเดือดเราก็จะได้ เอาส่วนผสมของแป้งเนี่ยเทลงไปนะคะ ให้ซอสเขามีความเข้มข้นกลายเป็นซอสนั่นเองนะคะ กะกะเอานะคะ ทำเยอะไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวจะผสมเยอะไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมาผสมหลายครั้งนะคะ ใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ถ้าต้องผสมอีกครั้งหนึ่งแล้วเรากำลังทำทุกอย่างค้างอยู่เนี่ยมันจะทำให้การทำกับข้าวมันหยุดชะงักเนาะ คนนะคะ แล้วก็น้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำเย็นนะคะ เดือดแล้วนะคะ เทเลย เทไปคนไปนะคะ อย่าหยุดนะ ถ้าหยุดเนี่ยเนื้อ เอ่อ แป้งมันจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เราจะใส่เกลือไปนิดนึงนะ เราจะใส่เนยลงไปหน่อยนึงนะคะ เพิ่มความมันความอร่อย แล้วก็คนให้เนยละลายนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเตรียมชีสนะ ชีสแข็งเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ เอามาด้วยนะคะ จะใส่ให้หมดเลย กลับมาที่ซอสเนื้อนะคะ เราจะชิมซอสเนื้อนะคะ เติมเค็มนะคะ แล้วก็เติมหวานด้วยน้ำตาลนะคะ ชิมอีกนะคะ อืม โอเคค่ะ อร่อยละ ปิดไฟเลยนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าซอสเนื้อวันนี้เราไม่เหลวมากนะคะ ทำ Lasagne เราก็จะทำซอสแห้งกว่านิดนึง เพราะว่าเวลาประกอบเป็น Lasagne อบออกมามันจะได้ไม่ไม่เหลวมากเนาะ เพราะว่าเรามีซอสขาวก็เหลวเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนเข้าเตาอบนะคะ นั่นก็คือเราจะนำไปประกอบเป็น Lasagne นะคะ นั่นก็คือเราจะวางสลับกันนะคะ ระหว่างแผ่น Lasagne ซอสเนื้อแล้วก็ซอสขาวนะคะ วางสลับกันไปเรื่อยๆจนหมดทุกอย่างหรือว่าเต็มถาดนะคะอืม อีกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่แห้งทีนี้เราก็จะเอาแผ่น Lasagne นะคะ ปูนะคะ เราจะเด็ดตรงขอบมันนิดนึงนะ จะได้ปูได้นะคะ เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสเนื้อนะ บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากเนาะ เพราะว่าเราจะทำหลายชั้นนะคะ แผ่น Lasagne ก็ใช้แทนเส้นพาสต้านั่นเองนะคะนี่ประมาณนี้เราจะโรยชีสลงไปหน่อยนึง มันจะได้ติดกันดียิ่งขึ้น เพราะว่าชีสเรามีเยอะนะคะวันนี้ใส่ชีสเยอะๆอร่อย ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย ทีนี้เราก็จะราดซอสขาวอีกนะคะ ก็คือสลับกันไปทำเป็นชั้นๆแบบนี้เรื่อยๆจนหมดนะคะ ตบท้ายด้วยซอสขาวแล้วก็เออใช่ตบท้ายด้วยปิดด้วยแผ่น Lasagne แล้วก็ซอสขาวนะคะ แล้วก็โรยชีสปิดหน้าอีกทีนึงหมดแล้วนะคะ เปิด เปิดกล่องใหม่ อันนี้เป็นรุ่นนี้ ไม่เป็นไรนะคะ รุ่นไหนก็ใช้ได้ สุกเหมือนกัน สุกเหมือนกัน ริมริมแล้วก็เนี่ย หักเขาให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็ปูลงไปเลย โยนโยนลงไปเลยค่ะ ทับกันก็ไม่เป็นไร ยังไงก็สุก ชั้นนี้หมดพอดี ได้ทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย สามชั้นนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว พยายามให้มันไปจุดเป็นจุดเดียว จุดที่ไม่เปียกมันจะแห้งจุดไหนไม่เปียกมันจะแห้ง ตกลงไป เออ มันไม่เป็นไรนะคะยังไงก็สุก สำคัญว่าแผ่นใหญ่ไม่อยากให้มันแล้วก็สองแผ่นซ้อนกันเลยสองจาน ทีนี้เราก็โปะซอสขาวที่เหลือทั้งหมดลงไปนะคะใส่เลยชั้นบนสุดไปชั้นล่างสุดก็หนาๆเลยค่ะ ชั้นบนข้างบนเนี่ยโปะกระเบื้องนะคะเพราะมันเป็นชั้นที่ต้องเจอความร้อนอยู่แล้ว โอเค นี่ค่ะ ตรงไหนเห็นมันโผล่มาเราก็กดลงไปนะตรงไหนที่เราเห็นว่าแผ่นโผล่มาเราก็กดลงไปบนนะคะเรียบร้อย โอ้ยทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเรามาโรยชีสค่ะชีสของเราโรยได้ ถ้าเวลาที่เราอบไปนะคะแล้ว ชีสมันทำท่าจะไหม้เนี่ยมีวิธีป้องกันการไหม้ด้วยการเอา กระดาษ ฟอยล์นะคะมาคลุมไว้นะคะแล้วก็อบต่อจน แผ่นแป้ง สุกนะคะ วิธีการเช็คแผ่นแป้งก็ง่ายๆเลยนะคะใช้เข็มจิ้มค่ะ จิ้มแล้วไม่ติดขัด อะไรนะคะแสดงว่าสุก อุณหภูมิในเตาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา แล้วก็ตั้งเวลาไว้สามสิบนาทีนะคะ สามสิบนาทีผ่านไป ขออีกสักสิบนาทีนะคะ ให้มันให้มันนุ่ม นุ่มกว่านี้นิดนึง สามสิบบวกสิบเป็นสี่สิบนาทีนะคะทั้งหมด โอ้โห สีสันสุดยอด สุดยอดค่ะ สุดยอดกำลังพอดีเลย ชีสก็เป็นสีน้ำตาลกำลังน่ากิน และนี่ก็คือลาซั้งใส่เห็ดของเรานะคะ มื้อเย็นวันพุธนะคะ มานะคะ ใครยังไม่ได้ทานมื้อเย็น ใครทานแล้วก็มื้อดึกนะคะ หรือว่ามื้อเที่ยง Maten är klar!
Jag, jag kan skära upp åt det då.
Tack.
Här har ni.
Vill ni ha gurka?
Ja, jag vill jättegärna ha lite gurka.
<laughs> Patriks favorit, gurka.
De är svåra kanske.
Är du galen?
Nej, men alltså, lägg den
Använd båda. Äh, äh, peta, peta ner här ได้แล้ว Sen du นะ jag sist.
Ja, lite till.
กินหมดแล้วนะ
Nej, man lite lätt. Jag ska upp det. Så ska vi upp.
Väl en fin.
Du kan avsluta den vänta. På.
Allt det där skrapa. Skrapa rent.
Kan jag få det?
Nej, jag vill ha den finaste biten.
Jag fick
Nej, inte. Jag ska ha den fina, tack.
Ska du ha vatten?
เออ ja, tack. โอ้อาจจะต้องใช้มีดนะเนี่ยเพราะว่ามันไม่อยากจะทำให้มันเสียโฉม Jag vill inte förstöra mönstret. เราจะใช้มีดนะไม่อยากจะทำให้มันแตก โอเคครับครับ จริงๆ ถ้าไม่หิวนะคะ ถ้าไม่รีบเนี่ย ปล่อยให้มันเย็นแล้วค่อยหั่นเนี่ย มันจะได้รูปทรงที่สวยกว่า นี่นะคะ หน้าตาลาซั้งใส่เห็ดของเรา ลาซั้งข้ามวันมักจะอร่อยกว่านะคะ เพราะว่ามันก็จะดูดนะคะ ดูดความดูดดูดความเปียกความแฉะเนี่ย ความเหลวเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างมันจะแน่นขึ้นนะคะ